กิดพบกันอ so, okay, ีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉากล้วยชากลางราของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉากล้วยชากลางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉากล้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับ เรานาเข้าจากประเทศจีน,จนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้กันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสาหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ก็ลองแวะมาชิมมันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว,ลวก็ยังมีประโยชน์กับร่บรางกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดน,นะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลอ,<ๆ>อ,องแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับ<ๆ>หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ออกินกันได้นะครับบางคนบอกว่ออกาอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับคือคนก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก๊วยชากรังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก้วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉากล้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก้วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง